เอาเตรียมช่วยชาม ช่วยกันหยิบช้อนส้อม มาช่วยกันชิม มาช่วยกันชมอลหม่านจานใหม่ อลหม่านจานใหม่
สนับสนุนโดยตู้เย็นซัมซุง Twin Cooling Plus ผลิตภัณฑ์เซนโซไดมาลติแคร์ ไวตามิล
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการอลหม่านจานใหม่กับผมปาล์มนะครับ และคณะกรรมการที่น่ารักทั้งสามท่าน พี่ไก่ พี่ผัดไทย และพี่ตงทงครับ
Good morning แล้วเรามา Good morning
และช่วงนี้สนับสนุนโดย ตู้เย็นซัมซุง Twin Cooling Plus ผลิตภัณฑ์เซนโซไดน์มัลติแคร์และไวตามิล
Milk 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 milk
เป็นเช้าที่สดใสมาก
มากเนี่ย
ฉันรู้สึกแบบว่ามันตื่นขึ้นมาแล้วมีความสุขจังเลยฉันอยากจะทำงาน
ๆไอ อ่าพี่คุยกับใครฮะ แสดงว่าพี่เนี่ยไม่ซี้กับใครเลยใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าแขกรับเชิญเขาเป็นเพื่อนซี้กัน
ทำไมอ่ะ เอาเหรอ
เขามีอะไรเขาคุยกัน แต่พี่มีอะไรพี่คุยคนเดียวทั้งที่พี่อยู่สามคน
เออ อะไรนะ แม่ซีก็บอกว่ามึงคนซึ่ง อ๋อก็มีเพื่อนคุย
อ๋ออ๋อเขามีแม่ซื้อนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปพบแขกรับเชิญของเราดีกว่านะครับ
เออ
คู่เพื่อนซี้นั่นเองนะ นั่นคือทอยปฐมพงษ์และปลื้มปริมเชิญตรงนี้ครับเชิญตรงนี้เลยสวัสดีครับทอยสวัสดีครับลูก
สวัสดีครับ ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตรงนี้เลยครับตรงนี้เลย
ว่าไงครับ
เป็นไง
เขาซีกันสามคนเว้ย
เฮ้ยเอา
พี่ทำ
ผมด้วยครับ
พี่ พี่เป็นพ่อเขาหรือเป็นเพื่อน
ลุงลุง
เป็นลุง
ลุง
อ๋อ เป็นลุง เป็นลุงเนี่ย
ลุงธง
ลุงแต่เริ่มไม่ซีกับเราอย่างนี้แล้วนะ
ซียังไงฮะสองคนนี้
อ๋อก็เป็นแบบเหมือนพี่น้องร่วมค่ายกันครับเคยร่วมงาน
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
กันแล้วก็ไป
แต่เราก็ออกรายการด้วยกันประมาณนึงบ่อยประมาณ
ออกรายการด้วยกันใช่บ่อย
ก็คือ
นึง
บ่อยบ่อย
เป็นดูโอเลยเวลาไปก็เป็นเป็นแพ็คคู่เลยเรื่องทำอาหารบ้างดีกว่าทั้งสองคนนี้มีใครชอบทำอาหารบ้าง
ใช่ ผมชอบนะ
เช่นอะไรบ้าง
ผัด ก็กะเพราได้
อ้าวอุ้ยกะเพรา
อ่าเราได้คือเคนพี่เก่ง
รอดแล้วกะเพราไม่ได้ง่ายนะ
กะเพราไม่ง่าย
เราสู้เขาบ้างสิปื้ม
ผมผมผมเป็นสายทำขนมอ่ะ
ขนมที่ทำได้ขนมอะไร
บราวนี่บราวนี่ครับทำได้
บราวนี่
บราวนี่นอกจากขนมอาหารคาวมีบ้างไหม
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่มีเลย
เอา
เอาว่าเดี๋ยวให้เตรียมตัวกันแล้วกันแต่พร้อมไหมครับวันนี้ทั้งสองท่าน
ครับ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วประจำที่ได้เลยครับ ครับ
หลงทาง
เออ
เดี๋ยวเราจะเล่นเกมเติมคำในช่องว่างนะฮะถ้าใครทายถูกว่าเป็นเมนูอะไรสามารถเลือกได้ว่าจะทำเมนูนั้นเองหรือจะโยนให้อีกฝ่ายนะครับส่วนผู้ที่ตอบไม่ได้คุณจะต้องไปเลือกวัตถุดิบเป็น
รู้เหรอ ไว้
ซี เอ็ม ซี ของเราหกอย่างแต่ถ้าสมมุติว่าคนที่ตอบถูกโยนให้อีกฝ่ายผู้ที่ชนะจะได้เลือก ซี เอ็ม ซี ทั้งหมดเก้าอย่างนั่นเองนะ
เก้า
อืม
ครับมาครับ เติมคำในช่องว่าง มีกี่พยางค์อ่ะหนึ่งสอง
หมูสับอะไรอะ
แปดพยางค์แปดพยางค์ใครทราบแล้วกดกระดิ่งตอบได้เลยครับ
ลาบหมูสับน้ำพริกคั่วอบกรอบ
อ้าวใครทราบแล้วกดกระดิ่งตอบได้เลยครับ
กดสิ
มิกกี้
ลาบหมูสับ
อ่ะทอย
น้ำพริก
ทอยกดแบบ
อบกรอบ
อ่ะพี่ธงตอบ อ่ะพี่ธงตอบ อ่ะทอยเชื่อพี่ธงไหม
เอาไปเชื่อตอบตอบ
โอเคโอเคโอเคลาบหมูสับน้ำพริกคั่วอบกรอบครับ
เป็นคำตอบที่ไม่น่าเชื่อ
มันอะไรอ่ะไม่น่าเชื่อ
ถูกต้องถูก
อะไรคืออบกรอบไอ้น้ำพริกคั่วอบกรอบ
เรามีน้ำพริกคั่วอบกรอบให้วันนี้เป็นตัวช่วยเป็นน้ำพริกตาแม่ประนอมนั่นเองเป็นตัวช่วยของเราและทอยตอบถูกทอยจะทำเมนูนี้เองหรือจะโยนให้ปลื้มครับ
ทำเอง
ทำเองก็ได้
ทำเองเลยเหรอ ตอนนี้เป็นเมนูที่ง่ายมากแต่เรียกทำเอง
หยิบ
ปลื้มครับมา
หกอันนะครับ
หกอัน
หนึ่ง
อันแรกเป็น ให้พี่ผัดไทยหยิบให้สิ
โอ้สบายมากพี่เต็มใจหยิบให้
พาเขาไปกายภาพก่อน
มาแล้วครับฟัมฟัม
และเป็น
ฟัม
คะน้า
คะน้า
มาต่อเลยครับปื้ม
ยินดีค่ะ
อันต่อไปเป็นผักกาดขาว สามเลยครับ เป็นวุ้นเส้น แล้วโอ้โหต่อไปเส้นจันทร์
โอ้ย
สี่เส้นสองอ่าได้เนื้อแล้วได้เนื้อแล้วหมูสามชั้น
โอเค
อันสุดท้าย เป็น บวบ
ทำอะไรอ่ะเนี่ย
นั่นน่ะสิ
นั่นนะเซทำอะไรดีล่ะครับน้องปลื้มกับวัตถุดิบที่จับมาได้หกอย่างแต่ดูๆไปแล้วก็ไม่น่าเกลียดนะครับลองนึกดูดีๆว่าจะทำอะไรให้พี่ๆกรรมการเขาได้ชิมกันส่วนน้องทอยแล้วก็สบายหน่อยเลือกที่จะทำเมนูลาบหมูสับน้ำพริกคั่วอบกรอบเองอ่ะที่บอกสบายก็เพราะว่าเรามีตัวช่วยเป็นน้ำพริกคั่วอบกรอบของแม่ประนอมไงล่ะครับดูแล้วก็ไม่ยากสู้ๆนะครับทั้งสองคน
อันนี้
หมูสับ
เฮ้ยอันนี้อันนี้ผักกาดขาวใช่ไหม
เอาใหม่
ไม่ใช่เหรออันนี้อันนี้คือผักกาดขาวไม่เหรอนี่คืออะไรฮะใช่ไหม
กะหล่ำปี
กะหล่ำปีใช่ ชนะครับ
ผมผักครับ
นี่ไงผักกาดขาวใช่ไหม
ใช่จ้ะ
นี่ ผมหยิบถูกแล้วนี่ผักกาดขาว
หอมแดง
อะไรอีก
ต้องเยอะไหม
วุ้นเส้นอยู่ไหนนี่ไงอันนี้
ไม่ใช่วุ้นเส้นลูก
อันนี้หมี่ขาว อันไหนคืออะไร
เออสะระแหน่มันหน้าตาเป็นไงครับ
อันนี้วุ้นเส้น
แล้วก็เส้นจันทร์
เส้นจันทร์ไม่
พริก
เจอ
พริก
อันนี้เหรอ
พริก
อันนี้ไม่ใช่เส้นเล็กเหรอ
พริกชี้ฟ้าคืออันนี้ใช่ไหม
ไม่รู้เรื่อง <laughs> ไม่รู้เรื่องเลยครับ ให้พูดตรงไปตรงมานะไม่มีความรู้
ผมว่าความง่ายอ่ะมันลำบากใจอ่ะแบบมันมันน่าจะทำยากอยู่นะลาบมันต้อง หมูต้องยังไงเดี๋ยวลองลองลุ้นดูพี่
ไม่ดูของพี่ทอยดูง่ายกว่า
มั่นใจมั่นใจเผ็ดกับเปรี้ยวเนี่ยอร่อยแล้วผมอ่ะ
สนับสนุนโดย น้ำจิ้มไก่ไม่มีน้ำตาลตราแม่ประนอมไรรี่กางเกงซึมซับสบายยืดสองเท่าสวมเองง่ายแค่ดึงเบาๆคล้ายใส่กางเกงใน ทิพยประกันภัย
กลับมาช่วงที่สองของเรานะครับและช่วงนี้สนับสนุนโดยน้ำพริกเผาไทยตราแม่ประนอมไลฟ์บรีและทิพยประกันภัย เอาจริงๆนะเดี๋ยวนี้รายการของเราอ่ะแขกแบบเก่งกันทุกคนเลยทำอาหารไม่ได้แต่แบบอยากทำด้วยตัวเองไม่ต้องมีผู้ช่วยอยากให้ผู้ช่วยไหมแบบเอาจริง
มึงพูดขนาดนี้กูเป็นน้องกูไม่เอาผู้ช่วยแล้ว
อยาก
ฮะ
อยาก
ไม่แบบไม่ไม่นี่นะเพื่อนอยากได้ตัวช่วยไหม
ผมต้องเอาสิ
กติกาง่ายๆครับเราจะมีไข่ในนี้ทั้งหมดหกฟองสามฟองเป็นชื่อคณะกรรมการและอีกสามฟองไม่มีชื่อคณะกรรมการช่วยตัวเองนะครับไปต่อคนแรก
ทอยจับยังไงก็จะให้ได้กูนะ
ได้ธงแล้วเนี่ย
ผัดไทยผัดไทย
ผัดไท
ย มีชื่อคณะกรรมการ
พี่ไก่
โอ้ย สบายแล้ว
เริ่มไม่ต้องทำแล้วมันชนะ
เออจริง
เพิ่มหนึ่งใบมา
ไม่ต้องสู้แล้วลูก
มา
โอ้ย
ทางเดียวที่หนูจะรอดคือจับพี่ผัดไทยลูก
เดี๋ยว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 
โชคดีครับ
ทำเองเหรอ
ทำเองคนดี
เดี๋ยวสองคนนี้เราไปช่วย
โอ้ย
สรุปน้องทอยแล้วก็โชคดีสุดๆล่ะได้ทำลาบหมูสับน้ำพริกคั่วอบกรอบเทโดเหมือนจะง่ายอันแล้วก็ยังจับได้ผู้ช่วยเป็นพี่ไก่อีกด้วยเอาเส คนมากับดวงก็อย่างนี้ล่ะครับและส่วนน้องเปริมแล้วก็นอกจากหกอย่างที่เลือกมาแล้วล่ะก็ลืมพกดวงมาด้วยอะไรต้องทำคนเดียวแบบช่วยไม่ได้แหมน่ากลัวจริงๆอะถ้าเกิดสองกรรมการที่ว่างอยู่ของเราล่ะไม่ลุกออกไปช่วยหน้าตาอาหารของน้องเปริมมันจะเป็นอย่างไรอ่ะเดี๋ยวรู้กัน
มาครับและต่อจากนี้ไป
เดี๋ยวก็ช่วย
จะพบกับเมนูที่แปลกใหม่แต่จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลย
หันผักก่อนหันผักก่อน
สนุกอาจารย์
สนุก
หันพี่สอน
เริ่มเลยครับ
เริ่มเลย
อ้าวปื้มไม่ได้ตัวช่วยไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ อันนี้ก็คือใส่ครกตำไหม
อ้าวแล้วแล้วปื้มจะทำอะไรอ่ะรู้ยัง
ครับ
นี่เอ่อจะทำ
มึงชวนน้องคุยทำไม
หมูสามชั้นผัดพริกเผา
อ๋อโอเคหมูสามชั้นผัดพริกเผา
เอาหนังออก
หลุมไงหลุม
ทอด ทอดเหมือนไอ้คน
อันนี้อันนี้ไม่เอานะ
หั่นไปลูกหั่นไปเดี๋ยวแม่ทำอันนี้
อุ้ยผมรู้สึกดีมากเลยตอนนี้ผมรู้สึกว่า
เขาลุมเลยนะเขาลุมเราเลยนะ
เหมือนมีเมียสองคนเนาะ
เขาไม่หรอกดีนะ
ไหม แม่
แหมอิจฉากันทั้งประเทศเลยนะครับน้องเปริมมาที่มีแม่มาช่วยถึงสองคนส่วนพี่ไก่ก็กำลังรวนหมูให้สุกอยู่อ่ะโดยที่น้องทอยแล้วก็กำลังหั่นหอมแดงอยู่ล่ะครับ
บอกเลยว่าทอยเนี่ยได้ตัวช่วยอย่างดีเลยนะครับนี่เลยครับเป็นน้ำพริกคั่วอบกรอบรสลาบนะครับหอมกลิ่นสมุนไพรไทยและข้าวคั่วอร่อยเปรี้ยวจัดจ้านครบรสถึงเครื่องลาบนะครับทอย
เอาน้ำพริกเผาไปยังน้ำพริกเผาไปยัง มาเอาน้ำพริกเผาไปสิเราจะผัดน้ำพริกเผาไม่ใช่เหรอ
ขอทอดนี่หน่อย
อ่าลวกผักก่อน
ลวกอะไรก็ทอด
หั่นหอมยังยาก
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
พอแล้วผ่ามะนาวแล้วก็บีบ
อ่ะหนึ่งผลงานเพลงจากน้องปลื้มเต้นโชว์
อ่ะจริงเหรอ
อ่ะดูดู
ดู
ไม่ธรรมดา
ผมไม่ทำอะไรเลย
ไม่บ้าจริงไม่เต้นแบบนี้ด้วย
อ่าก็ไม่น่าเต้นตั้งแต่แรกแล้วล่ะครับ คุณน้องปลื้มเอาปล่อยให้พี่ผาละทอดคะน้าอยู่คนเดียว ส่วนน้องทอยแล้วก็กำลังบีบมะนาวทำน้ำลาบอยู่นั่นเอง
เอาขึ้นวางไหม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เอาทิชชู่เอาทิชชู่
เอาคะน้าขึ้นก่อนเถอะ
อุ๊ยคะน้ากรอบเลยอ่ะ
ทิชชู่อ่ะ
คะน้า กรอบมากอันนี้
เหลือเวลาอีก สิบสาม นาที
มันเร็ว
นะจ๊ะ
เธอหมูยังไม่ได้เหรอเธอ
เธอได้แล้วเหรอเธอถือว่าได้ไหม
ได้แล้วแหละ
นี่เลยน้ำพริกเผาไทยตามแม่ประนอมใส่อะไรก็อร่อย
ถือว่าเด็กมีความคิดความสามารถ
ใช่
คิดดีทำให้เป็นอาศัยแม่ประนอม
ถูกต้องแค่นี้
โอเคสามช้อน
แล้วแต่เธอจะใส่
ทำเลยลูก
ใส่พริกป่นลงไปไหม
ใส่น้ำเปล่า
นิดนึง
น้ำน้
ทางน้องทอยแล้วก็ใส่พริกป่นเพื่อทำน้ำลาบแล้วล่ะครับนั้นอ้าวมีเทเปลี่ยนถ้วยซะด้วยเอาไงเนี้ยและพี่ทงทงแล้วก็โยนผักกาดขาวลงไปผัดกับหมูสามชั้นแล้วล่ะครับผม
ำนิดเดียวนิดเดียวพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วนะ
แล้วก็วุ้นเส้นมือไวๆลูกกวนไวๆเออไม่งั้นเดี๋ยวมันเอ้ยเยอะไปเยอะไป
ผมมาได้แล้วครับ
มันบวม
ไม่ได้ใจไม่ได้ใจไม่ได้นะ
โอเค
อุ้ยหมูต้องเหนียวแน่ๆเลยอ่ะผัดนานขนาดนี้พี่ธงเหนียวมันหนังพี่เลยเนี่ย
มึงจะตกใจไหมมึงไม่ได้กิน
อ่ะ
เออก็จริงว่ะ
ทงทง
ได้ครับ
พอใส่มะนาวหมดแล้วเปรี้ยวเปรี้ยว
ใช่ใช่ใช่
อ่ะลองชิมหรือยัง
อย่าอยู่บนเตานานเดี๋ยวเดี๋ยวผักเหนียว
เค็มแล้วหวานหวานใส่หวาน
อ่ะเร็ว ให้หนูชิม
แม่ประนอมช่วยเราได้
โอเคผมโอเค
ดีขึ้น
โอเคแล้วดีขึ้นเยอะครับ
และน้องทอยแล้วก็ใส่น้ำปลาปรุงรสซะหน่อยอ่ะเช่นเดียวกับน้องปลื้มแล้วก็เริ่มปรุงรสด้วยน้ำปลาแล้ว
ชิมด้วยชิม
ถัดไปชิมไป
เฮ้ย
ไอ้หนู
โอเคแปลว่า
ตกลง
ไม่โอเค
เออนั่นแหละกิน
เรียบร้อยครับ
เป็นไงขาดอะไร
มึงจะฆ่ากูเหรอ
เร็วเดี๋ยวผักเหนียว
ตอนแรกเต็มเลย
แหม่น้องปลื้มแล้วก็ตักใส่จานแล้วนะครับนั่นน่ากินทีเดียวเชียว ส่วนน้องทอยแล้วก็ชิมแล้วล่ะครับผมอื้อหือท่าทางจะไปได้สวย
แต่ผมว่าตอนนี้เริ่มหนักไปทางเผ็ดละ
เออ
ไม่ได้นะ
ใส่ไปเรื่อยใส่ไปเรื่อย
ใส่ไปตาม
ตามที่อยากจะใส่
อ้าว
ปื้มทำดีมาก พี่เห็นเราทำแบบตั้งใจอยู่คนเดียว
ครับ
ได้ยัง
พี่ประทับใจ
บอกเลยนะคะว่าน้องทอยกับน้องปลื้มนั้น คือทอยทำกับข้าวเป็นน่ะแล้วทำไมไปช่วยเขาล่ะ
ไปช่วยเตรียมให้เขาทุกอย่างเลยแต่เวลาปรุงรสอะไรของเขาเนี่ยเขาชิมเองหมด
แล้วเขาปรุงรสเป็นไง
ไม่รู้สิจะเป็นยังไงก็ไม่รู้เพราะว่าพริกเขาเทเลยอ่ะ
เป็นช้อนใหญ่
เออพริกเขาเทอย่างนี้ก็กลัวไม่เผ็ด
ใจเด็ด
เด็ด
เมนูนี้พี่ไก่เคยเห็นใครทำมาก่อนไหม
ไม่เคย
แต่สำหรับน้องปลื้มนั้นเราเดินผ่านไปผ่านมาเพราะน้องเขาไม่ได้จับเราไม่ได้ เห็นแล้วรู้สึกน่าสงสาร
น่าสงสารก็เลยไปช่วยกันเล็กน้อย
หนูไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ถึงพอประมาณ
ชี้ผักชี้ไม้แต่น้องน้องชิมเองจริงปรุงเองจริง
นี่อันนี้ก็ชิมชิมเอง
ชิมเองปรุงเองแต่ถามว่าทักษะการทำอาหารคือติดลบละ ทักษะการทำอาหารติดลบแต่พอเรากินแล้วเราติดเตียงแน่
อ่า
อันนี้แต่งจานเขาเรียกว่าเราไม่ใส่เลยเราแต่งจาน
ต้องปิดฝาไอ้เงินเงินล่าง
แต่งจาน
เสร็จไหม
สวยงามเสร็จแล้ว
หกนาทีสุดท้าย สีเขียวเสร็จเป็นทีมแรก
สาธุโน
เสร็จแล้วเหรอ
เออ
หอมพริกนะ
ถ้าพี่ธงบอกไม่เผ็ดอันเนี้ยลิ้นพี่ธงพังแน่
รายการออนกี่โมงครับเนี่ย
เอาฝาปิดเอาฝาปิด
อันนั้นของทอยทอยต้องไปเอามา
ถ้าไม่ปิดถ้าไม่ปิด
ถ้าไม่ปิดคือไม่เสร็จ
จริงเหรออุ้ยงั้นก็ต้องปิดดิ ไม่ก็อยู่อย่างเงี้ย
อันนี้เขาปรุงเองหมดเลยนะ
สีแดงเสร็จเป็นทีมที่สอง
มายืนรับของตรงนี้เลือก
เอาละครับและตอนนี้นะทั้งสองสีก็ทำอาหารเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราวันนี้ทางรายการครับก็มี gift set จากน้ำพริกเผาไทยตาแม่ประนอมตำนานความอร่อยคู่ครัวไทยมอบให้กับแขกรับเชิญทั้งสองท่านด้วยครับ
มารับเลยครับน้อง
รับลูก
ครับ
เอาไปที่บ้านเป็นปรุงอาหารให้อร่อยนะคะ
เย้ และเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาชิมกัน
อร่อยผมว่าอร่อย
สนับสนุนโดยเป๊ปซี่
อลหม่านจานใหม่
กลับมาช่วงสุดท้ายของเรานะครับและช่วงนี้สนับสนุนโดยเป๊ปซี่ เสร็จก่อนมั่นใจไหม
มั่นใจครับ
อร่อยไหม
อร่อย
หมูเหนียวไหม
ไม่เหนียว
เดี๋ยวก่อนทำไมไม่ต้องถามว่าหมูเหนียวไหมมึงคำถามชี้นำ
ความมั่นใจ ไม่
เหนียวไม่เหนียวกูมีหน้าที่บอก
ทอยของทอยล่ะ อร่อยไหม
อร่อย
มั่นใจป่ะ
มั่นใจมาก
นี่มั่นใจมากด้วยเดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้ ปื้มครับ
เดี๋ยวก็รู้
และเมนูนี้มีชื่อว่า
สามพริกครับผม
สามพริกมีที่มายังไงบ้างอ่ะ
พริกแรกคือหมูพริกที่สองคือผมใช้ส่วนผสมน้ำพริกเผาส่วนพริกที่สามผมหวังว่าตั้งชื่อนี้ให้มันเป็นแบบว่าการพลิกล็อกพลิกล็อกพลิกล็อก
ก็รู้
จากอร่อย
เป็นไม่อร่อย
พลิกล็อก
นี่อย่าลืม
อ๋อเขาลืมหมู
โอเคค่ะ
หนึ่งสองสาม
หมูไม่เหนียว
ใช่ไหม
แต่ไม่อร่อย
ทำไมอ่ะ
อันนี้ปรุงยังปรุงยัง
แล้วเหรอ
ปรุงปรุงไปแล้ว
ปรุงแล้วเหรอ
มันปรุงไม่เสร็จอ่ะ
ต้องกลับไปทำใหม่
โอ้ยปลื้ม
มาดีแล้วมาดีแล้ว
มาดี
มาดีละ
หมูไม่เหนียวโอเค
หมูไม่เหนียวโอเค
มาดีเดินถูกแล้วยังไม่ยังไม่ถูกทาง
ผักเหม็นเขียวไหมพี่ไก่
ไม่เหม็น
ไม่เหม็นไม่เหม็นไม่เหม็น
ผักไม่เหม็นแต่กรรมการเหม็น
มันไม่เข้าเลยนะ
ขอบคุณ
มันแยกกันรสชาติมันไม่เข้ามาในผัก
ก็คนไป
มันแยกหมดเลย
อันนี้จืดนะอันนี้จืดนะ
ไอ้นั่นก่อน
มา
ไม่
จัดจ้านในย่านนี้
ทุกอย่าง
จานทอง
อันเนี้ยบอกเลย
แล้วก็มั่วไปหมดเลย
และเมนูนี้มีชื่อว่า
แสบปากระบัก
มันใส่พริกเยอะ
อาจจะหน้าตาดีนะ
ไม่เมื่อกี้จืดไปแล้วไง
คุณ
เนี่ยอันนี้ชี้นำกูแล้วเดี๋ยวกูบอกเองว่ารสชาติยังไง
อันนี้ซุปพริกป่นเหรอ
โอ้
โอ้ยจะกินหอมนะ
อ่า
ไปค่ะ อืม เค็ม นี่ถนอมอาหารไม่กินปีหน้าเหรอ
เผ็ดแล้วก็เผ็ด
เค็มมากเลยอะไม่ใช่เค็มธรรมดาเค็ม
ทำไมทอยชมจิมที่แย่ขนาดนี้
เสียดายหมูอ่ะ
ไม่ก็เห็นถ้าเอาสองอย่างมารวมกันสองเมนูโอเคไหมฮะ
ก็ไม่ได้
เออแต่หมูเปล่าๆเสียดายหมูอ่ะ หมูที่ไม่โดนน้ำอ่ะอันนี้โดน
โดน
เชื่อว่า
สองช้อนเบาๆนะ
กินเมนูนี้นะ คอฟันไม่ผุ มันเกลือมันจะไปประสาน
อ่ะมาชิม มาชิม
น้ำตาไหลเลย
อย่า
มึงคือฆาตกร
คนหนึ่งก็ชืดจืดไม่มีอะไรเลยอีกคนนึงก็โอ้โห
แล้วคิดแล้วคิดดูสิกูใส่ฟันปลอมอ่ะ แล้วพริกเข้าไปอยู่ในฟันปลอม นั่งเป็ดอยู่แหละ
ปกติหนูไม่กินอาหารกันเหรอลูกชาร์จแบตแล้วเหรอคะ มันไม่ใช่อาหารเลยค่ะ
อ่ะเอาล่ะครับและสีที่ชนะได้แก่ ยกครับ
โชคดีที่โยนอันนี้นะไม่โยนอาหารทิ้ง
ทำไมฮะเรียกว่าเป็นอาหารไหม
ไม่ใช่
นอกจากจะไม่เปิดประตูให้เข้าบ้านแล้วยังแจ้งที่หมู่บ้านด้วยอย่าให้มันเหยียบเข้ามา
แจ้งหน้าหมู่บ้านเลย
แจ้งหน้าหมู่บ้านเลย
ทั้งสองคนเลยนะเข้าไม่ได้
โอ๊ยไม่ไหว
อ่ะเอาเป็นว่าเฟลไม่มีใครเข้ารอบครับ ไม่มีใครได้ถึงจะบอกกับเราในวันนี้นะครับแต่ไม่เป็นไรสุดท้ายครับให้ทั้งสองท่านเนี่ยฝากร้านอาหารกันหน่อย
ไม่กล้าฝาก พี่พูดขนาดนี้ผมไม่กล้าเปิดร้านอาหารแล้ว
เอาฝากผลงานกันหน่อยครับทั้งสองท่าน
ตอนนี้ผลงานยังไม่มีนะครับ ก็
ครับ
ว่างอยู่จ้างได้นะครับ
อ่า
ติดตามติดตามทาง ไอ จี ปื้ม underscore ปุริมนะครับผมก็เดี๋ยวถ้ามีงานอะไรเดี๋ยวอัปเดต
ครับ โอเคครับทอยครับ
ครับผมผมก็มีซีรีส์นะครับหนังสือรุ่นพลอยนะครับ แล้วก็ละครนางฟ้ากรรมกรครับฝากด้วยนะครับ
โอเคครับยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมากๆครับ ขอบคุณครับ เอาละครับวันนี้เวลาของรายการก็หมดลงแล้วนะครับ กลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่นะครับ ทุกวันอาทิตย์เวลาแปดโมงสิบห้าวันนี้เวลาหมดแล้วลาไปก่อน สวัสดีครับ
แต่งตัวมาแม่
โชกุนนี่เป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นหรือเปล่า
ไทยแท้เลยครับ
อันนั้นโชกุนอันนี้บังมดค่ะ
และและพี่ธงโชว์อะไร
เบาหวานความดันไขมันคอเลสเตอรอลมีหมดแล้ว
มีหมดเลย
มันไม่ได้ใจอ่ะใจเนี่ย ไปช่วยน้องแล้ว แต่มันไปไม่ได้คุณผัดไทยคุณเข้าใจไหมสังเกตว่ากระทะร้อนยังเอามือลงไปจับดู
อุ้ย
เฮ้ยน้องจับน้องจับจริง
เบอร์อะไร ไม่รู้ ผมจะรู้ได้ไง ผมไม่ได้ขายไข่
แต่ว่าไฟกระทะเบอร์อะไร
ๆกูถามว่าไฟในกระทะ
กฎของเราในวันนี้ห้ามคายนะครับผม
ฮะ
ไม่คาย
เค็มอ่ะ
มันไม่ได้
ไม่อร่อยเหม็นเหม็นอะไรไม่รู้เปรี้ยวๆอ่ะ
หรือผมใส่ต้มยำเยอะไป
หนูไม่ต้องพูดหรอกลูก